สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน ก็วันนี้ก็ขออนุญาตตอบคำถามที่มีถามว่า เมื่อทำสมาธิแล้วไม่ได้มีปรากฏการณ์พิเศษหรืออะไรนะคะ โอเค คืออย่างนี้นะคะว่าพวกเราทุกคนนะเริ่มต้นเลยคือพลังงานนะคะพลังงานขาวใสสะอาดบริสุทธิ์หรือพระผู้สร้างนั่นเอง นะคะเมื่อมีการเบียดเบียนกันของธรรมกิเลส และก็ธรรมอัพยากตาหรือสีเทากับสีดำนะคะ พระผู้สร้างพลังงานฝ่ายขาวหรือตัวตนที่แท้จริงของเราท่านเลยสร้างกายชุดแรกคือกายต้นธาตุต้นธรรม นะคะแต่ เมื่อมีความละเอียดอ่อนปะทะ กับธรรมสีดำกับสีเทากายแตกสลายได้ง่ายท่านก็เลยสร้างกายชุดที่สองคือกายมนุษย์หยาบขึ้นมาด้วยการประกอบกันของธาตุทั้ง6คือดินไฟลมน้ำอากาศธาตุและก็วิญญาณธาตุจนมาเป็นกายมนุษย์หยาบเริ่มแรกก็มีความขาวใสสะอาดบริสุทธิ์เหมือนกับกายต้นธาตุต้นธรรมเลยนะคะเพียงแต่ต่างกันที่มีเกศดอกบัวตูมลงมาในจักรวาล แล้วทีนี้ การที่เราทำสมาธิใช่ไหมคะตั้งแต่ชาติแรกที่เป็นกายต้นธาตุต้นธรรมนั้นเราทำแต่สมาธิอย่างเดียว นะคะนั่ง ลืมตา รับส่งพลังมวลแห่งความบริสุทธิ์จากฝ่ายสว่าง เท่านั้นนะคะแล้วเมื่อที่เราลงมาในอนันตจักรวาลนี้นะคะเพื่อที่จะผลิตพลังงานด้านบวกพระผู้สร้างสร้างทุกสิ่ง ในอนันตจักรวาลนี้นะคะ สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะดูแลเราให้เราสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่เพื่อที่จะผลิตพลังงานด้านบวกนะคะการที่เราทำอนิมิตเจโตสมาธิ สำหรับคนใหม่นะคะเจโตแปลว่าจิตสมาธิแปลว่าหยุดนิ่งอนิมิตเจโตสมาธิคือการนำใจหยุดนิ่งตำแหน่ง ที่มีแต่พลังงาน บวกล้วนๆนะคะหรือตำแหน่งพระผู้สร้างนั่นเองนึกว่าเราเป็นพระผู้สร้างไปเลยนะคะ เห็นไม่เห็นไม่เป็นไรนะคะในการทำสมาธิแบบนี้แต่ใจเรา อยู่กับพระผู้สร้างและเป็นพระผู้สร้างไปเลยพลังงานด้านบวกก็จะ ทะลุทะลวงมานะคะมาที่ตรงที่เครื่องจักรเล็กของเรานะคะตอนที่พระผู้สร้างท่านสร้างกายชุดแรกขึ้นมานะคะท่านติดโปรแกรมไว้ที่ศูนย์กลางกายของเรา เหนือสะดือนะคะขึ้นมาบริเวณกลางท้องเหนือสะดือขึ้นมา2นิ้วมือตรงนั้นจะเป็นที่เก็บพลังงานนะคะเป็นที่ตั้งของใจภายในดวงใจจะมีดวงธรรมธรรมหรือพลังงานอันเดียวกัน นะคะ จะมีอยู่3พลังงานด้วยกันที่เก็บอยู่ใน กลางใจของเรานะคะ ในดวงธรรมของเรานะ แล้วตรงนี้เก็บสะสมอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำสมาธิแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเห็นอะไรนะคะ เราจะไม่เน้นการเห็นแต่เราจะไปเป็นนะคะ being not doing นะคะนึกว่าเราเป็นไปเลยทุกกิจกรรมนะคะเป็น ไม่ว่าจะเป็น ทำอะไรก็ตามนะคะล้างหน้าแปรงฟันทำงานต่างๆอันนี้เพราะว่าการทำสมาธินี้เราทำตั้งแต่เริ่มแรกแล้วตั้งแต่ภพชาติแล้วที่เป็นกายต้นธาตุต้นธรรมแล้วที่ลงมาทำภารกิจในจักรวาลนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะไม่เน้นการเห็น เพราะว่า ฝ่ายสว่างทำให้เห็นก็ได้ฝ่ายสีดำหรือสีเทาทำให้เห็นก็ได้นะคะ บางท่านที่เห็นแล้วถ้าไม่ติดนะคะไม่ติดนิมิตก็ถือว่าดีนะคะคือมุ่งตรงไปเลย ตรง ศูนย์กลางกายของเราเป็นต้นทางของทางสายกลางแล้วไปสุดที่ศูนย์กลางกายของกายต้นธาตุต้นธรรมนั่นคือตำแหน่งพระผู้สร้างเป็นสุดที่ทางสายกลางตรงนั้น เรามุ่งตรงไปเลยตรงนั้นนะคะไปถึงแล้วก็อยู่เลยอยู่แล้วก็เป็นไปเลยนะคะแล้วก็ พลังมวลแห่งความบริสุทธิ์นี้ก็จะชะล้าง พลังงาน สีดำแล้วก็สีเทาที่ตกค้างในตัวเราอยู่เราก็จะสะอาดขึ้นเรื่อยๆนะคะดวงธรรมของเราก็จะใสสะอาดสว่าง นะคะถ้าหยาบๆคือมนุษย์หยาบนี้ก็จะไม่เห็นนะคะแต่ว่าละเอียดละเอียดที่เขาอยู่รอบตัวเราเขาเห็นนะคะความใสสะอาดสว่างของเราเพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าจะเห็นหรือไม่เห็นไม่เป็นไรนะคะเพียงแต่เราเป็นพระผู้สร้างไปเลยนะคะด้วยอารมณ์ดีอารมณ์สบายไม่มีความวิตกกังวลไม่มีความกลัวไม่มีท้อแท้หวั่นไหวอารมณ์ลบๆต่างๆไม่มีนะคะมีแต่ความรักเมตตาตัวเอง นะอะไรที่มันเป็น สิ่งลบๆที่ทำร้ายจิตใจของเราเนาะร่างกายจิตใจตัวเราก็ไม่ทำอะไรที่ทำร้ายผู้อื่นทั้งทางกายวาจาใจเราก็ไม่ทำนะคะให้อภัยในอดีตที่ผิดพลาดของเราเคลียร์ตัวเองทุกอนุวินาทีเลยเคลียร์ผู้อื่นด้วยทุกอนุวินาทีให้อภัยให้อโหสิกรรมทุกคนนะคะโอเคขออนุญาตตอบเพียงเท่านี้นะคะขออนุโมทนาบุญกับพี่น้องทุกท่านรักทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ